น้อยน้องย้วนกับนำที่ม่านมาที่ขอข้อง แดงงามอุดมทรัพย์ หรือว่าแดงลูกรักยอดกตัญญูข้องในผีซ่านจากจังหวัดกระบี่นะครับ ครับเรามาอยู่ที่ขอข้องแดงงามอุดมทรัพย์ หรือว่าแดงลูกรักยอดกตัญญูนะครับกา น้อยน้องยวนครับกาช่วยแนะนำวัวสักนิดครับ
ครับวัวตัวนี้นะครับอ่าสวมเขานะครับชนกับอ่า ข้อง เพชรตาปีนะครับแต่สวมเขาแต่เขายังไม่สวมที่
ครับ
ซึ่งวัวตัวนี้นะครับเคยชนะเคยแพ้และเคยเสมอ
ครับ
ตัวนี้คือผ่านศึกมาแล้วครับเคยแพ้แล้วชนะแล้วเสมอแล้วครับ
ครับก็เดี๋ยว
ก็ขอบคุณที่มานกระบี่นะครับที่ได้มาช่วยสนามชนโคเข้าปีดีถุงส่ง ก็ขอบคุณที่มานกระบี่เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็รอบนี้นะครับที่ผมบอกแล้วชิงแชมป์นะครับ กระบี่คู่นี้ครับชิงแชมป์กับสุราษฎร์นะครับ
ครับ
แล้วก็คู่นี้นะครับตัวไหนชนะ
ครับเสื้อสามารถรับร้อยทองด้วยครับ
ครับ คู่นี้ตัวไหนชนะนะครับก็ได้เสื้อสามารถแล้วสร้อยคอทองคำนักส่งกันลึกจาก นายช่างปืนนะครับ นายช่างปืน
คุณจากฤษรองสวัสดิ์
คุณจากอ่าครับผมนายช่างปืน
ในฐานะนายกสมาคมกีฬาชนโคไทย
ครับผมอะไรครับจากหนองปืนเนี่ยครับแล้วก็ ชนวันที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามคู่นี้ ถ้าตัวไหนชนะแล้วนะครับได้สร้อยจากหนองปืนไปแล้วเสื้อสามารถแล้วก็ยังมีรางวัลน้องเลยครับ อ่า หนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะครับ อ่าได้รางวัลน้องอีกหนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะครับสู้ซี่กูขี่อย่างเองเลยครับคู่นี้สู้ซี่ครับ นี่ครับดีว่าหัวซี่คูคูเอกนะครับใครครับมีความสามารถนะครับสมัครได้ครับสมัครหนึ่งร้อยได้ห้าร้อยครับถ้าสอบผ่านทั้งสี่ตัวนะครับสี่คู่นะครับ หนึ่งพันได้ห้าพันสองพันได้หนึ่งหมื่น จากอ่าผีเสื้อแก ให้รางวัลนะครับผีเสื้อเป็นคนให้รางวัลถ้าใครสอบผ่านนะครับจากผีเสื้อนครตรังนะครับ ถ้าหนึ่งหมื่นได้ห้าหมื่นบาทนะครับถ้าหนึ่งพันได้ห้าพันบาทถ้าสองพันได้ถึงหนึ่งหมื่นนะครับถ้าใครมีความสามารถว่าได้ทุกสี่คู่สี่ตัวนี้ข้าวเชมทั้งสี่ตัวได้ทุกนะครับมีรางวัลแล้วก็มาซื้อใบสมัครได้ที่สนามนะครับ มีรางวัลครับรอบนี้มีรางวัลเพราะว่าหัวมันจริงๆทั้งสี่คู่ครับสู้ซี่ทั้งสี่คู่ แล้วก็เป็นคู่เอกที่ว่า หัวใหญ่เดินทางไกล มันจริงๆครับขอบคุณมากครับพี่ประเดิมครับขอบคุณนักกีฬาชนโคทุกท่านครับสวัสดีครับ